สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
<laughs> อีกเริ่ม
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
สวัสดีครับเบลครับโปรช่องเอลกับบิงวันนี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่น
เอลกบิง ครั้งแรกของพวกเราเนาะ
<laughs> คือผมเลื่อนโพสต์หนึ่งในเฟซด้วยแล้วมันมีเพจหนึ่งเขาโพสต์ว่าเล่าประสบการณ์สุดพีคของคุณที่ญี่ปุ่นพออ่านนี่ปุ๊บแบบก็จะนึกถึงตัวเองในตอนนั้นแล้วทุกคนครับมันเป็นการเที่ยวญี่ปุ่นของเราที่แบบ
พีค ที่ญี่ปุ่น
สุดอะสุดเอี่ยงว้ามากเลยอะ
จะว่าทรหดก็ทรหดนะ จะว่าสนุกก็สนุกนะ
เริ่มแรกจากขึ้นเครื่องเลยละกัน
อืม
คือเราจะได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ เราจะขึ้นเครื่อง 1:00 นนะฮะถึงญี่ปุ่น 8 โมงนะฮะเราก็คำนวณว่าเราจะหลับเราจะตื่นนอนแล้วถึงนั้นเราก็จะเที่ยวคือตั้งแต่ 1:00 นถึง 8 โมงเราไม่ได้นอนเลยครับ คือมันมีเด็กอ่ะ
เหมือนคืนนั้นทั้งคืนอะไม่ได้นอนเลย
เด็กตรงเบาะหน้าครับผมเขาจะร้องไห้แบบร้องแบบกรีดร้องอ่ะ
เด็กน้อยอะเนาะอืม
ร้องแบบร้องดังมากทุกคนครับแต่พอประมาณ 2:00 ละข้างหน้าหยุดครับผมข้างหลังเอาต่อมันจะมีสองคนอ่ะ
เด็กเด็กเด็กหน้าคนหนึ่งเด็กหลังคนหนึ่ง
ไม่ได้นอนเลยอ่ะแล้วแบบเราก็เข้าใจเขาอยู่นะแบบว่าเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบโอ้ยนี่เขาเปิดทริปมาแล้วก็เจอแล้วด้วยครับผมอย่างแรกเลยนะ
เด็กน้อยอะเออเนาะ
<laughs> เราก็ว่ากะเลยว่าจากสถานีเนี่ยไปที่พักของเราเนี่ยก็จะประมาณ บ่าย 2 พอดีซึ่งมันจะเป็นเวลาเช็คอินเข้าที่พักนะฮะ เราก็ไปที่พักกันนะผมเพื่อที่จะเอาสัมภาระเนี่ยไปเก็บไว้เว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย footage ไว้อยู่นิดนึง
ตอนนี้นะครับเรา ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะฮะ
คือตอนนั้นก็ยังแบบอายๆกล้องอยู่นะ
ตอนนี้
เออ
แล้วแบบดูดิ
เวลา
นั่งกองกันตรงหน้าเนี่ย
แล้วดูกระเป๋าแต่ละคนดิ ไม่น้อยนะ
3 โมงแล้วนะฮะ
<laughs> นั่งรอเขาอะตั้งแต่เราไปถึงประมาณบ่ายแหละกะว่า2 โมงอะตอนเนี้ยเรารอจนถึง 3โมงอะ
อืมอืม 3 โมง
รอแล้วรอยังไงอะไม่มีคนมาเปิดห้องไว้อะแล้วมันมีคุณลุงไว้ปั่นจักรยานมา
อืมคุณลุงคนนั้นไง
ใช่แล้วเราอะนึกว่าเขาอะคือเจ้าของบ้านนี้ปรากฏว่าคุณลุงอะคืออยู่บ้านข้างๆเว้ยคือแบบ
ลุงข้างบ้าน
คือหน้าตาของแต่ละคนน่ะเดี๋ยวไปดูนะว่าตอนเห็นคุณลุงมาหน้าตาจะเป็นยังไง
เฮ้ยรถมารถมา
แล้วว่า
มา จ้องจ้อง
นี่ ดูหน้าเพื่อนเราแบบยิ้มแล้วแบบ
เออ เหมือนแบบ เฮ้ยเราจะได้เข้าบ้านแล้วเออ
เอ้ยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็แบบ
ไม่ใช่
<laughs> คือหน้าผมเบื่อมากอ่ะ คุณลุงไม่จอดจักรยานอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วแบบโอ้โหอะไรวะไม่ใช่อีกแล้วหรออ่ะคือแบบใครเดินไปเดินมามันไม่ใช่เลยเว้ยคุณคนครับจนเราอ่ะรอตรงเนี้ยจนถึง5 โมงครับผมจนถึง5 โมงคือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
มันค่ำขึ้นเออ
มันค่ำอ่ะอะไรที่คนที่ดูตอนนั้นอ่ะหน้าหนาว และยิ่งรออ่ะก็ยิ่งหนาวเว้ยแล้วแบบจนสุดท้ายเว้ยเราแบบไม่ไหวแล้วเราก็แบบขอใครช่วยเหลือสักคนเถอะมันจะมีลุงคนนึงอ่ะเดินผ่านมาเว้ยเราบอกว่า คุณลุงครับช่วยติดต่อบ้านหลังนี้เนี่ยให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคุณลุงพอจะมีเบอร์เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณลุงเขาจะอยู่แถวนั้นไง
เฮ้ยแล้วลุงคนนั้นเขาก็ดีด้วยนะเขาแบบช่วยติดต่อให้เราทุกอย่างเลยอะ
คือเอาจริงนะ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออใช
เราก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้คือแบบ
่
โอ้โหแบบภาษามืออะแทบจะมือหงิกอะคือแบบนี่เขาก็โทรให้เว้ยแล้วคุณลุงอะเขาก็แบบใช้
อื ม
Google อะแปลมาบอกว่า
อืม
เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไม่เห็นมีใครติดต่อมาเลยไม่มีการจองนี่แต่บอกเฮ้ย
อืม แบบเหวอเลยอะตอนนั้นคือเหวอเลยคือ
คือเหวอมาก
ณตอนนั้นอะเราแบบเราไม่รู้ว่าเราจะนอนที่ไหนดีคืนนี้เราจะเป็นยังไงกันคืนนี้อย่างเงี้ย
คือเราอะจองไอ้บ้านพักหลังเนี้ยผ่านเว็บนึงนี่แหละก็จองไปปั๊บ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 เขาก็ส่งอีเมลกลับมานะบอกว่าโอเคคุณได้ที่พักแล้วไปพักกันได้เลยก็คือสองฝ่ายตกลงกันแล้วอะแต่ไอ้เว็บเนี้ยมันไม่ได้ติดต่อหาเจ้าของคนนี้เขาบอกว่าไอ้เว็บเนี้ยมันชอบมีปัญหาเขาเลยแบบยกเลิกเว็บนี้ไปแล้ว
เออ ยกเลิกไปเลย
แต่ไอ้เว็บเนี้ยกลับมารับปากเราอะ
เออเนาะมันแบบเป็นปัญหาจริงๆอะ
แล้วแบบเชี่ย แล้วเจ้าของแล้วนะเขาก็เหมือนจะให้ไลน์มาเว้ยไลน์มาแล้วก็คุยกับเจ้าของแต่ที่พีคที่สุดเลยคือแม่งเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาจีนได้
ภาษาจีน
แล้วในแก๊งเราอ่ะจะมีหนึ่งคนเพื่อนเราหนึ่งคนนั้นอ่ะพูดภาษาจีนได้
พูดภาษาจีนได้บังเอิญมากเลยนะ
ให้เขาคุยกันแบบว่าแล้วก็เจ้าของห้องเขาก็เล่าบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้รับเอกสารการจองของเราไปเลยแล้วคือเราจะไป5วันเนี่ยเขาจะให้ที่ห้องพักเราได้แค่2คืน3วันแล้วแบบเชี่ยแล้วอีก2คืนกูจะไปนอนไหนวะ
คือ
<laughs> โอเคแต่ก็เอาไว้ก่อนอ่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปหา
เออ หา
ทีหลังละกันอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วแผนวันแรกที่เรากะว่าจะไปเดินเล่นอ่ะ ไม่ได้ไปเลยเว้ยทุกคนครับได้ไปแค่ตอนกลางคืนที่เราอ่ะได้ห้องพักเสร็จแล้วเว้ย
ใช่เราไปกันที่ไหนนะ
คือแบบ แต่วันนั้นเราก็ยังได้เที่ยวอยู่นะเราไปเที่ยวตอนกลางคืนแล้วมันมีอันนึงที่ผมหามากเลยที่เราจะเซลฟี่กันอะที่เป็นป้ายหนุ่มอะไรนะใช่ป่ะ
ใช่ ไปเออใช่
แล้วมาถึงจังหวะหนึ่งเว้ยที่เรากำลังถ่ายรูปกันแล้วผมอะจะยืดไม้เซลฟี่ของผมอะไม้เซลฟี่ของผมอะมันจะยาว2เมตรทุกคนครับยาว2เมตรจริงๆคือแบบสูงมากเว้ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ <laughs> ยืดไม้อะแล้วแบบ แล้วดูฝรั่งกลุ่มซ้ายมือเดี๋ยวเขาแบบ
ดูฝั่งนี้ด้วยที่เขา
คือแบบตรงนั้นนะมีแต่คนงงไปหมดอ่ะโอ้ดูหน้า
แบบโอ้
โอ้คนเยอะนะ
เออคนดูเยอะนะ
2 เมตรอ่ะ <laughs> คือแม่งใครเห็นก็ต้องหยุดอะไรวะอะไรเงี้ยคือ
แบบทำไมมันยาวขนาดนั้นเออ
มันยาวมากจริงทุกคนครับแต่มันแบบมันสามารถจะเห็นแบบมุมกว้างได้ไง และเราจะไปหมู่บ้านมรดกโลกชื่อว่าหมู่บ้านชิราคาวาโกะคือเราต้องไปให้ได้เว้ยเราจะนั่งจากรถจากโอซาก้าไปชิราคาวาโกะ
ชิราคาวาโกะ
ไปลงที่คานาซาวะใช้เวลา4ชั่วโมงครับทุกคนครับ4ชั่วโมงเว้ยพอเราก็นั่งไปแล้วแหละแต่แม่งพอไปถึงนั้นน่ะเรามีเวลาเที่ยวแค่30นาที
เรามีเวลาดูหิมะได้แค่ครึ่งชั่วโมง
คือแบบ
เออ
เชี่ยทำไมมันน้อยจังอ่ะ
คือเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราวางแผนไปกันยังไงทำไมเราถึงได้ดูหิมะแค่30 นาที10 นาทีอ่ะเออ
30นาทีประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงประมาณนี้แหละคือแบบไม่นานอ่ะคือไปถึงอ่ะก็ต้องรีบแบบถ่ายรูปแต่พอไปถึงอ่ะมันลืมเลยอ่ะเวลาที่เรานั่งรถไฟมาคือมันลืมหมดเลยมันสวยมากจริงๆ และเรื่องพวกนี้แหละก็คือแบบเรื่องที่แบบพีคๆในญี่ปุ่นของพวกเราแต่พอมันไปเจออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันกับมีเรื่องให้มาเล่าอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบตลกเล่าแบบเล่ายังไงก็ไอ้พวกเดียวกันจะรู้กันแล้วแบบ <laughs> ใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแบบเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยลองคอมเมนต์มาให้กันฟังดูบ้างนะครับผมเพราะว่าโอ้มันต้องมีกันบ้างแหละที่แบบเรื่องประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยและเรื่องราวของเราก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย
อืม เอ้ยอยากเห็นอ่ะอยากรู้อ่ะเออ เนาะ ค่ะ